สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าพาออกมาเก็บเห็ดจ้า หลังจากฝนตกหมดมื้อหมดคืนมาสองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ย ป้าเห็นแต่เพิ่นเก็บ ป้าคิดฮอดหลาย ป้าคิดฮอดหลาย ป้านอนบ่หลับ เบิ่งเด้ เบิ่งเด้พี่น้อง เดี๋ยวป้าสิดึงให้เบิ่ง มันออกแล้วจ้า ออกแล้ว คือว่าป่านี่ป้าเก็บคนเดียวประจำเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นคนเดียวดอก กับป้าฝรั่ง ลุงฝรั่ง อันนี้เพิ่นสิคิดว่ายังบ่ทันมา แล้วเพิ่นบ่มาแม่พี่น้อง อีพี่น้องจ๋า ไม้เซลฟี่เด้เนี่ยจ้ะ สั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะป้าคิดว่ามันสิบ่มี ก็เลยบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา พี่น้องเอ้ย ดีใจหลายจ้า เห็ดเหลืองงามคักงามแน่พี่น้อง ของแรกของปีเนี่ย อันหม่องเนี่ย หม่องป้าเข้ามาเนี่ย เมื่อวานก่อนป้าก็ได้อีกทีหนึ่งอะจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามหาย อี ดีใจ ดีใจพี่น้องจ๋า ได้เก็บเห็ดแล้ว เมื่อวานก่อนน่ะป้ากินใหม่ๆ สดๆ แซ่บๆ พี่น้อง เอาไปขั่วใส่ไข่จ้ะ เนี่ย ตะเหมาะตะแมะอยู่นี่เต็มเลยพี่น้องนี่ ป้าสิบ่ซูนแฮง เพราะว่าเขาอยู่ใต้มอสจ้ะ เขาอยู่ใต้มอส แล้วเขาเกิดทุกมื้อเลยพี่น้อง เขาเกิดเร็วขนาดเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ว้า มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่ นี่ มาเบิ่งต่อ เบิ่งต่อ ป้าสิบ่เว้าหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าป้าบ่มีสมาธิ เบิ่งแหน่ ป้าสิเหยียบเห็ดบ่แม่น ป้าเห็นเหลืองเออเฮออยู่ ติงคิงแฮงบ่ได้พี่น้อง เขาเจ้าอยู่ใต้มอส เฮาบ่เห็น เฮาสิเหยียบเพิ่นนะ เห็นบ่ล่ะจ้ะ พุ้นล่ะพี่น้อง เหลืองเออเฮออยู่ พุ้น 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 นี่อยู่ใกล้ๆ ป้า อุ้ย นี่ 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 เหยียบ มันเหยียบ โอ้ย น้องเนาะ อุ้ย บ่ปากเลยจ้ะ เซาปาก เหยียบแน่นอนเลยป้านี่ เห็นบ่ โอ้ย จักสิเหยียบหม่องใดเด้พี่น้อง มันเกิดอยู่ใต้มอส เฮาบ่เห็น เห็นบ่จ้า เห็นบ่ น้อยหลายบ่เก็บจ้า ย่างแฮงบ่ได้พี่น้อง เหยียบเห็ด โอ้ยเนาะ ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง คันเวียนหัวนั่นน่ะ เออ ขอโทษขออภัยแฮงๆ เถอะ โอ้ย ดูที่ดึงมอสเห็ดก็ขึ้นนะจ๊ะ อันนี้ต้องไปตัดขาบ้านนะจ๊ะ ตัดอยู่นี่บ่ได้ เพราะว่ามันนั่น เสียเวลาเก็บจ้ะ เหยียบเนี่ยสิหลายกว่าได้เด้อเนี่ย ปีนี้เห็ดมาเร็วคักพี่น้อง แต่เก่ามันสิมาเดือน 7 เดือน 8 เด้อค่ะ นี่มันมาแต่เดือน 6 เพราะว่าป้าเก็บตั้งเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ ลวดล็อตหนึ่งอะจ้ะ โอ้ ดูดิ ถามว่าพอหลายบ่ ก็พอได้กินเด้อจ้ะเด้อ บ่คือทางสวีเดน ทางประเทศอื่นนะจ๊ะ ของป้านี่ เดนมาร์กก็มีอยู่จ้ะ อีกทางจังหวัดหนึ่งน่ะ เขาบอกว่าเขาป่านี่เหลืองเออฮือเลย แต่ว่าป้าว่ามันไกล มันบ่มีเหตุผลหยังที่ป้าต้องไปหาเก็บหลายๆ ไกลๆ แหมพี่น้อง อันนี้ยังใกล้บ้านนะจ๊ะ นี่กิโลเมตรหนึ่งป้าย่างออกมาก็ได้นะคะ แล้ว โอ้ย พี่น้องนี่ เฮาซูนในมอสนี่นะ ใต้มอสนี่นะ นี่ขาหักขาแข็งหมดนี่ ซูนตะมุตะมิอะพี่น้อง อื้อหือ งาม โอ้ย ใช้ระบบค้ำตรงนี้ด้วยพี่น้อง โอ้ย เหยียบหักแล้ว เหยียบเด้นี่ ว่าหันย่างเข้ามานี่เด้พี่น้อง โอ้ย บ่ได้งาม มันอยู่ใต้มอส มันเก็บยากพี่น้อง ขาหักดอกหักหมดอะจ้ะ โอ้ย เหยียบเองเซ้ยพี่น้อง ก็เหยียบมันหมดเลยจ้ะ ดูดูดู โอ้ย ป้าเหยียบแหมดู โอ้ ตะลุโตนแท้ เหยียบมันหมดเลยดู โอ้ยเนาะ เอาแต่ขาจ้ะ ขาเหนียวเหนียวไปผัดกะเพรา พุ้นล่ะ นี่จ้า ป้าเหยียบมันหมดเลยพี่น้องดู มันลุโตนค่ะ มันอยู่ใต้มอสจ้ะพี่น้อง เขาบ่เห็นดอก ก็น่ายให้ เหยียบมัน โอ้ ฝนตกฮะนี่ สิไปแล่นลี้ใส่เนาะฮะนี่ โอ้ย ฝนก็ได้ ฮะ ก็แม่น เอาแล้ว เอาแล้ว ฝนตกพี่น้อง เห็ดหลายอยู่ เหลืองเออเฮออยู่ บัดนี้เก็บบ่ได้ ลี้ฝนเกิน ลี้ฝนเกิน นี่คือป่าจ้ะ ป่า อยู่ใกล้บ้านคักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งสิได้ออกมาสำรวจ เห็นเขาเจ้าเก็บจั่งออกมาจากบ้านไหมจ้ะ ตอนนี้ฝนตกไล่ป้าจ้ะ โอ้ย โอ้ย แตกมา